คิวหรือเปล่าไม่น้อยครับ
เอาละครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวมาดู
รวมนะครับ
การแจก ในช่องลุงมานีนะครับในการ stream ที่แอป Nimo TV นะครับ แหม
มีคนเปิดกล่องให้ 2 คนด้วยนะ
น้องๆให้ความสนใจกันเยอะมากเลยนะครับอันนี้เป็นการ stream เมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ ก็คือวันที่1นะครับพฤศจิกา2563 นะครับ
กล่องอะไรไม่รู้นะครับ ลุงก็งงนะ
ก็น้องๆคนไหนมีความสนใจอยากจะไปล่า Wallet นะครับก็
เปิดกล่องแต่ละกี้ มันเด้งมาหมดเลยนะครับ
เข้ามาที่ช่อง แอป Nimo TV กันได้นะครับ
ฮัลโหล
ID ก็ 757928366
ได้ยินเสียงลุงปะเนี่ย
นะครับ
โอเคได้ยินลุงนึกว่าลงไปนานแล้วมัน
เดี๋ยวดูกันนะครับ สำหรับคนที่ได้รางวัลว่าเขาเล่น เก่งขนาดไหนกันนะ กติกาการแจกก็คือนะครับในการเล่นคู่นี้นะครับก็จะต้องเก็บให้ได้
ยังอยู่รอดเหรอเนี่ย
อย่างน้อย
โอ้โห
คิวรวม
อยู่ได้ไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
12 คิวนะครับตอนนี้คนเหลือ9คนนะครับ แล้วก็คนในตี้จะต้องเก็บได้ไม่น้อยกว่า2คิวด้วยนะครับ
อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ได้มอง
สำหรับน้องๆก็จะเห็นนะครับ ตัวเพนกวินสีแดงด้านบนนะครับข้างบนก็คือการ stream นะครับอันนั้นคือจำนวนผู้ชมนะครับ563นะครับ
เอาแล้วโอ้โหข้างบนบวกกันเอาแล้วครับขึ้นไปแจมแล้วครับ
เสียงในที่ได้ยินเสียงข้างในแอปที่ได้ยินนั่นก็คือ
ขึ้นหัวเม็ดนึง
การ stream สดผ่าน Nimo TV นะครับ
เรียบร้อยล่วงไปแล้วด้วย โอ้โหโอ้โหล่วงครับล่วงครับ ล่วงครับ เหลือห้าคนสุดท้าย โอ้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  นี่ครับ11คิวแล้วครับแล้วยิงไปโอ้ย ยังยืนอยู่ได้น้องกันจวีก็อยู่ข้างหลัง อับ ยิง โดนหัวครับดาวไป โอ้โหแล้วกระโดดขึ้นกล่องลงมากดด้วยลูกซองต่อเลยครับแตกไปเลยฮะ เอาละครับแล้วเหลือคิวเดียวครับ คู่นี้จะได้คนละ50วอแล้วนะครับคู่นี้
ยังไงคู่นี้ก็ได้นอกจากวันนั้น เขาจะแบบฉลาดอ่ะแบบไปตายวง
มันอยู่ที่เขาครับตอนนี้ครับ ตอนนี้อย่างน้อยอยู่ในมือเขาก็คือคนละ40วอแล้วล่ะครับตอนนี้ครับ เพราะเขาเก็บไป13คิวแล้วครับเกินกติกาของ12คิวที่2แล้วครับ ตอนนี้เขาได้แน่ๆคนละ40วอแล้วครับ เหลืออีกแค่คิวเดียว น้องคนนี้ จะทำยังไง เอาละฮะ ขอดูคนนี้เลยครับ สู้ให้เต็มที่แล้วกันครับ เอา วิ่งออกไปทื่อๆอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะวิ่งออกไปทื่อๆให้เขาหวด ให้มันเห็นว่าสู้หน่อย แต่ว่าสู้ก็สู้ไม่ได้หรอกนะลุงดูก็รู้แล้ว แต่เขาก็สู้ไงพยายามสู้เต็มที่ไง เอาล่ะครับรางวัลออกแล้วครับ14 คิวที่1คนละ50 วอครับผมโอ้โหดีใจด้วยครับคู่นี้ ดีใจด้วยครับคู่นี้ครับโอ้โหโอ้โหดีใจกันใหญ่เด้เต้นพร้อมกันซะด้วย โอ้โห มาแล้วครับ ออกแล้วครับ100 wallet ออกแล้วครับ100 wallet ครับสุดยอดครับ สำหรับคนที่ได้รางวัล รายงานตัวหน้า stream ด้วยครับ รายงานตัวหน้า stream ก่อนอย่า เพิ่งไปไหนครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวจะมีการส่งหลักฐานนะครับ รอสักครู่หนึ่งฮะ มีน้อง EZ กับน้องโปรแล้วป่ะ โปรนันอะไรนี่แหละ ไหนคนครับ EZ รายงานแล้ว1
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการ stream แจกนะครับน้องๆก็จะเห็นนะครับว่าน้อง ที่มีความสามารถนะครับ ก็จะได้ wallet ไปคนละ 50 วอนะครับ รวมรางวัลก็คือ 100 วอในการเล่นคู่นะครับ อันนี้ ก็ใครที่อยากได้ wallet นะครับ แล้วก็มีฝีไม้ลายมือที่เล่นเก่งนะครับ ก็ มาล่า wallet กันได้ในช่องของลุงมานียังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สำหรับคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกคนด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ โชคดีครับทุกคน ไปแล้ว